หมดแล้ว
โดนหมดแล้ว
ลากอารมณ์รับไม่ค่อยไหวเนี่ยเจ็บ
กูก็กลัวเหลือเกินว่ะ
ระบมหมดแล้ว
จริงเหรอตายแล้วมึง ทำไมล่ะ
แต่ยังไม่ได้ไปปอยเปรตแล้ว
<laughs> มึงไป3 รอบก่อนไอ้เหี้ยเมนไอ้เหี้ยมึงอะไรมีอะไรสั่งเสียผัวหรือยัง
ไม่มีสมบัติแล้วหมดตัวแล้ว
หมดตัวแล้วโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยเมื่อกี้กูคืนมาแล้วนะไอ้ค่ากระทาวุธอ่ะมึงเอาไปใช้ก่อนเวลามีแล้วค่อยมาคืนกูรู้ป่ะกูไม่มีนะไอ้เหี้ยที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีตังแรงต่างเนี่ยนะ ไม่ซื้อแรงต่างกูเข้าใจ
ครับเดี๋ยวมาใช้
ไม่เป็นไรกูไม่ซีเรียสคือถ้าไม่มีเนี่ยมึงอย่าซื้อเลยวัตถุมงคลกู รู้ป่ะไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งเสียชื่อกูเข้าใจไหม แล้วก็กูให้รู้สึกกูให้ไปเท่าไหร่1,000ใช่ไหม เมื่อกี้เพราะมันคือเขาไม่มีตังค์นะครับเข้ามามึงเหมารถมาเท่าไหร่
ก็ 1,500
1,500
พันที่ก่อนหน้านี้ก็
ก็คือ 2,500 ถูกไหมไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาซื้อว่าครูไม่ต้องมาเอาเพราะมึงเหมารถมาแค่นี้ก็จะไม่มีจะแดกแล้วไอ้สัตว์รู้ป่ะถูกไหม
ครับ
เออ
ผมก็หวังแค่เขาหายทุกอย่างผมก็กลับมามีกินได้เหมือนเดิม
เอาเถอะ
งานทุกอย่างมันรอพวกผมหมดแล้วแต่แค่มันทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห
ผมไปไหนไม่ได้เลย
ต้องดูแลมันเนี่ยคนบ้าเลยเนาะ อีเวนเอ้ยกูจะแทงมึงให้ตายคาดาบเดียวเลยได้ไหมฮะ มึงอยากตายไหม อยากอยู่ต่อปะอายุเท่าไหร่แล้วไหนบอกมาสิ
37
37แหมอีสัตว์ กูจะใช้เล่มนี้เล่มเดียวดีไหมเอาแค่นี้พอจะได้ไม่เจ็บมากโอเคป่ะกูสัญญาว่าจะทำให้มึงเจ็บน้อยที่สุด รู้ไหม ทนได้ไหม
ไม่รู้
อีสัตว์เดี๋ยวกู sterilize ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะฆ่าเชื้อ ให้มึงแบบสบายๆไปถึงบางบัวทองแล้วนะครับตังค์ไม่มีหรอกเขาเหมารถมากูบอกแล้ว นะลูกศิษย์กู ก็ให้ไป 1,000 กูอีก 1,300 ถูกไหม แล้วนี่ไปใช้ 2,300 นะ นั่นแหละมึงไม่ซีเรียสหรอกไอ้เหี้ยเพราะกูคนอย่างกูเนี่ยกูไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยไม่มีตังค์แล้วไอ้เหี้ยกูจะต้องมาซ้ำรู้ป่ะใครมีสัก1,000ไหม <laughs> เรื่องจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่มีเงินสดเลย
ขอแค่นี้เลยขอบคุณมาก
นะ
ผมยังพอไหวครับ
พอได้นะโอเคกูให้ไปแล้วกูไม่มีเศษเลยตอนเนี้ยเพราะกูต้องจ่ายค่าช่างค่ากำแพง 200,000 ถามตะบุญดิ ใช่ไหมไม่ต้องพร้อมโอ้โห ไอสัตว์มึงมีพร้อมเพย์ อีเหี้ยเอาไว้แดกก่อนไอ้หน้าส้นตีน สภาพมึงนี่ไม่น่าพร้อมเลย กี่วิวแล้วไอ้เหี้ย89นะแชร์เยอะนะ89มานี่
ไม่ได้ฝาก
ทำหน้ามันสันนิบาตแดกเลยสัตว์มานี่
มันล่ามไม่ไหว
หนูมีพร้อมเพย์มีหมายเลขบัญชีด้วย
มึงไม่ต้องมาพร้อมเพย์หรอกไอ้สัตว์
โอ้ยน่ากลัวเนี้ย
อันนิดเดียวเอง มา หลับตาพนมมือ ห้ามลืมเลยข่าวไม่เหลือเรื่องตามเลย ออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเอาทูบดอกเดียวดีกว่าจดทูบมาดอกเดียวทูบมันจี๊ดดิ ใช้ทูบดีกว่า หลับตาไว้มึงไอ้เหี้ย ดอกเดียวพอมึง
แล้วอาจารย์ช่วย
ช่วยเองไอ้เหี้ยเงินกูไม่ได้เอาสักบาทสักตังค์นะบอกก่อนถามหัวเขาได้นะ
คืนให้ครับ
แล้วกูให้ด้วยมึงไม่ซีเรียสหรอกมันจะคืนกูไม่คืนกูเหี้ยต่างๆของกูอ่ะกูไม่ได้ซ้ำเติมคนจนนี่บอกให้ บางอย่างไม่มีเหี้ยอะไรบอกกูที่บอกนะกูเป็นคนที่ไม่เคยเอาและซ้ำคนจนอยู่แล้วทั้งนิสัยกูอ่ะ หลับตาห้ามลืม เวสะภุสะเวสะภุสะออกมาออกมาพูดผีปีศาจที่อยู่ในตัวในกายที่แฝงอยู่นะพวกมดหมอผีต่างๆนะที่กระทำใส่อีนางผู้นี้นะ ออกไปซะนั่นด้วยเวสะภุสะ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 นิจานิจากายกายเจโตเจโตวิติวิติเบเตเบเตเสเลเสเลอนายันโตอนายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายกายเจโตเจโตวิติวิติเบเตเบเตสีคะเลสีคะเลอนายันโตเวสะภุสะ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 ไปใส่ผู้ผีปีศาจที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายมึงรู้ว่าไอ้ห่ามาอยู่กับเขาไอ้เหี้ยไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยสัตว์ ไปผุดไปเกิดไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ได้ไอ้ชิบหายไม่ใช่มาอยู่อย่างนี้เข้าใจไหม ครั้งนั้นครั้งแรกกูให้อภัยครั้งนี้น่าจะโดนหนักนะรู้ไหมไอ้ผี กูให้เวลามึงคิดอยู่รู้ไหม ถ้ามึงจะออกก็ออกไม่ออกมึงเจอแน่นอนนะไอ้ผีนะเวสะภุสะจับเลยเวสะภุสะเวสะเอาขามันก่อนไล่ขาก่อนมึงไปซะไอ้ผีไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะหลุดไปให้หมดนะไปเวสะภุสะหลับตาเวสะภุสะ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 ไป ไป ไป เวสะภุสะออกไปซะไปฮะ มึงยังมาอยู่กับเขาเฮียไม่ได้หรอกผีก็อยู่ส่วนผีเวสะมึงไม่ต้องมาทำยักหน้าอะไรเฮียเชื่อนะเอาต่อไปก็คือหลับตา สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังไปดึงไปดึงมาสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังกูสัญญาใช้เล่มเดียวพอมึงสักเคาะทอวุฒทังแล้วมึงจะเข็ดสักเคาะทอวุฒทังไม่ไหวก็ตายไปซะสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังนี่สะกิดเบาๆนะมันจะนิดนึงนะสักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทังไว้สักเคาะทอวุฒทัง สักเคาะทอวุฒทังใจเย็นนะ
หนูเจ็บ
เจ็บดิ ไปเวสะภุสะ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 ไปซะมึงไอ้เหี้ยแล้วไปปล่อยเปรตไงมึง สักขะทาวุธังเฮ้ยไปซะเวสะภุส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 ะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะเอาขามานี่ ไล่ก่อนใจเย็นนะ หาจุดก่อนนะไอ้หนูนะ โอ้ ใจเย็นอดทนไว้ แล้วมันจะเบาที่สุด แล้วมึงอาละวาดทำไมล่ะฮะ แล้วมึงจะกลับมาทำไมล่ะ
ตัว ไอ้คนที่ทำของใส่มันทำรูปปั้นไว้อะพี่
เอาเหรอตายหาแล้ว
ครับหุ่นปั้นจีนเจ็ดป่าช้า
จ่าช้าด้วยแล้วอยู่ไหนแล้วตอนนี้ลูกปั้น
มันเอาไว้ที่ผีมันบอกคือไว้ใต้ต้นโพแถวนั้นผมไม่รู้เลยว่าตรงไหนพวกผมพยายามหากันอยู่
โอ้โหไอ้ ชิบหายแล้ว
ที่ผมไปหาแก้มาสองรอบเจอแต่ที่เป็น
มันแค้นกันเรื่องอะไรวะ
ไม่ทราบเหมือนกันพี่ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร
เจ็บอ่ะหนูเจ็บอ่ะ
แค้นเรื่องอะไรวะ
หนูเจ็บอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันพี่ ที่มันทำคือมันหวังเพื่อ เกาะไอ้เนี่ยกิน
โอ้โหไอ้เหี้ย
แต่สุดท้ายมาไอ้นี่มันไม่ยอม
หนูเจ็บอ่ะ
ไม่ยอมไม่ต้องเป็นเมียไม่ยอมอะไรสักอย่าง
คือมันปกติคือบนเมื่อก่อนมันก็คนดีๆปกติเลย
ใช่ครับ
โอ้โหมึงยี่ห้อครับ
พอเห็นมันโดนเขาทำของมาใส่มันก็มาทำซ้ำอีก
หนูเจ็บอ่ะ หนูเจ็บอ่ะหนูเองหนูเจ็บ
เออมันเจ็บแน่นอนแหละใจเย็นเอาให้เข็ดนะ
ตัวแฟนผมยัง
เออ
ไม่ไหว
อย่าไปซีเรียส เจ็บดีกว่าตายไอ้เหี้ยกูว่ากูทำเบาที่สุดแล้วนะ
หนูเจ็บอ่ะ
เอาอีกข้างหนึ่งมานี่มาเปลี่ยนข้างเนาะค่อยๆหาก่อนนะใจเย็นนะหาหลักก่อนนะเหมือนไอ้พี่คนนั้นน่ะไอ้สัตว์แม่งกว่าจะหาจุดเจอ
โอ้เจ็บ
โอ้ย เอาไปก่อนนะ อดทนไว้ ไอ้เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
โอ้นะเอาเถอะ
ใช่มึงไหม
ไป
พี่
ออกไปซะ มันเป็นทั้งมันทั้งผีทั้งอะไรต่างๆหลบไปมั่วซั่วตัวหลัวหมด
โอ้เจ็บอ่ะหนูเจ็บ
ผม จะบอกยังไงดีคือตอนที่ไปอ่ะแรกๆอ่ะมันมีผีมันกลับมาพอตอนหลังอ่ะเป็นตัวเจ้าของมันไปเล่นกับหุ่นอยู่ ไปทำกับหุ่นแบบเหมือนดึง ตะปูที่หลังออกแล้วก็ดันเข้าดึงออกดันเข้าทำให้มันปวดดิ้นทุรนทุรายอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
งั้นพลิกคว่ำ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  พลิกคว่ำคว่ำเลยคว่ำเลยนะเดี๋ยวหาก่อนนะใจเย็นนะ
ดิ้นจนแรงไม่เหลือจนกลับมาครับ
คว่ำนะคว่ำนะคว่ำนะใจเย็นนะอาจจะนิดนึงนะ โอ้ยตายแล้วทีนี้ไม่โดนละขอหลังก่อนนะโอเคนะ โอ้ยโอ้ยไม่เจ็บแล้วอย่างนี้ไม่เจ็บนะให้นอนให้นอนลองหน่อยลองหน่อย เออลองหน่อยนะ
มันก็ระบมทั้งคู่เลย
แล้วก็ทอวุฒ สักข เบาๆนะมึงจะตีเองไหม
เอาแล้วอาจารย์
สักขทอวุฒ แล้วพ่อแม่เขาเป็นไงบ้างอะ
แม่เขาก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่า คนนั้นก็เป็นที่ทางผัว
โอ้
ทางพ่อ
แม่เขารู้เหรอ
รู้ครับ
กูอะไรเฮ้ยสภาพ ไอ้คลิกซี่ก็ขับไม่ก็เหาะเลยเฮ้ย
ครับผม ไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วจนแฟนผมออกปากว่าจะไม่ไหวแล้วผมหนูไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
มันหมดแรงแทบจะหมอบ มันหมอบแล้ว
หมดแรงต้านแล้ว
กูทำเบาๆที่จะตายคามือกูทำไมไม่ได้ติดคุกมั้ยเนี่ยไอ้เหี้ย
หมดแรงต้านแล้ว
โอ้ยตายแล้ว ไม่ตายหรอกอีหามก็ใจสอแล้วเกินตัวอย่างหมีควาย อีเหี้ยตัวเบ้อเร่อเบ้อร่ายก็หมีควายอีสัตว์ รู้ป่ะอยู่แอนไหม
จุดกลางหลังเหมือน
เข้าใจเลยอ่ะ
มันเข้าใจเลยเหรอ
แล้วโดนรอบสองอาจารย์เจ็บกว่ารอบแรก
รอบไหน
เออมันระบมมันเจ็บ
กูถึงบอกเลยว่าอยากจะให้พักร่างแต่ว่าร่างมันระบมมากรู้ป่ะมันทรมานนะพูดจริงๆนะ
เขาอะเจ็บ
เข้าใจ
มันเจียนตายเลยนะจะบอกให้นะกูถึงแบบ
ตายเลยนะ
แต่ตอนเนี้ย
ร่างเขาเจ็บไงมันรู้สึกด้วยอ่ะ
มัน ตอนเนี้ยเหมือนที่ต้องแก้ที่หุ่นนะพี่ไอ้เรื่องหุ่นอ่ะมีวิธีแก้ทางอื่นอีกไหม
โอ้โหไอ้เหี้ยหุ่นนี่มันต้องไอ้นี่เลยนะเว้ยแต่ว่ากูได้บรรเทาอยู่ตอนเนี้ย คือตอนนี้มันเป็นมันนะเว้ยบอกให้นะที่มันอยู่กับกู
เป็นตัวมัน
กูเสือกมาหากูทำไมเสือกเป็นตัวมันทำไมมันอยู่กับมึงมันเป็นตัวคนอื่นนะ
คือพอกลับเข้ามาถึงตรงสามแยกตรงนี้ เหมือนมันหยุด คือเก็บของใส่ที่เดิมแล้วก็ออกไป
เอามาไอ้หมีควาย ชื่ออะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยลุกก่อน
แต่คือแบบ
หมีควาย
มันมาทำสักพักหนึ่งพอพวกผมอะโทรไปหาทาง
โอ้ใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ย
ทีมงาน บอกว่าทำอะไรอยู่อ่ะนะ
เนี่ยมันอาบน้ำมนต์ไปแล้วด้วยไงมานี่
ผมบอกว่าเลิก
ขึ้นมากูพยายามนะไอ้สัตว์เวลาต่อหน้ากูปั๊บไอ้สัตว์นิ่งกิ๊บเลยเหี้ยเพราะมันโดนไปล่อขนาดนี้แล้ว โอ้เป็นไงบ้างหมีควายใจเย็นเอาน้ำมาแก้ช้ำในก่อนไหมจะได้อ้วกออกไหม เอาน้ำมาขวดหนึ่งเป่ากันใจเย็น หรือจะเอาไฟเผาดีมึงจะได้ไม่เจ็บเอาไหม อ่ะแหลกไป ไปนะกินให้หมดเลยนะกินเลยนะจะได้อ้วกออกกินเลย พึบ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 โอ้โหไอสัตว์สั่นเป็นสันนิบาตแดก กินให้หมดกิน กินไปมึงไอสัตว์ นี่ต้องบรรเทาแล้วกิน กินเข้าไปให้หมดเดี๋ยวมึงต้องกินให้หมด ไอสัตว์นะ
เริ่มมานั่ง หนีตั้งหลัก
พอแบบไปเงี้ยไป
หนีไฟแดง
มันไล่มาเรื่อยเลยพอมาถึง
ไล่นี่เราหลุดไปอ่ะ
ขากลับพอมาถึงไฟแดงตรงเนี้ย
เริ่มสั่นน้อยสั่นน้อยสั่นน้อยเข้า
แทบหยุดเลย
จนหนีลูกน้องมันไปบอกนายน่ะพอนายมันพอไปถึงบางบัวทองกลับไป
นิ่งเลย เล่นหนักมากตรงนี้
วิ่งโยกใหญ่
อะไรนะ
มาเองเลยอ่ะ
มันอะไรนะ กิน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 หุ่นที่อะไรไม่สนใจแดกกูมีหน้าที่รักษาไอ้เหี้ยหุ่นกูไม่สนใจอะไรนะกินเข้าไปรู้ว่าไอ้หนู กูเราปวดเทศเหลือเกินไอ้สัตว์ ค่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะกินไป ไม่มีไม่ต้องเอาตังค์มาให้กูที่กูบอกไอ้เหี้ยกูไม่เคยเก็บเงินเขา อย่างน้อยกูมีข้าวกินด้วยไอ้สัตว์ นี่กูไลฟ์ในเพจแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย700แล้วเหรอโอ้ยสัตว์แดกเข้าไป มาบอกแล้วผมไม่ได้เสียตังค์ทั้งคือผมไม่ได้เอาตังค์เขาสักบาทนะให้เงินเขากลับไปด้วย เพราะเขาไม่มีเลย กิน มึงนี่ไม่กินแล้วกูตบหัวขมุบเลยกิน เร็วแหมค้อนอีกไอ้สัตว์เด็ด
ค้อน
เร็วเดี๋ยว
ฮะ
เร็ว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 กิน
ค้อนเลยไม่ไป
มา กินเข้าไป โอ้ยยาโอ้โหมึงกินเหมือนกินยาไงก็ไม่รู้อ่ะ
กินไปให้หมด
แดกน้ำนี่ยากเหลือเกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูจะล่อเอง ใจเย็น กูระเบื่อเหลือเกินพวกผีเนี่ย มามึง โอ้เอา ไหน มาที่มึง ไอ้เหี้ยมาใกล้ๆไอ้เดี๋ยว มาเร็ว อ๋ออ้วกแล้วรูปเลยรูปเลยเนี่ยออกแล้วรูปโทษนะใช้ตีนนะ ไว้ รูปออกไป ออกไป ออกไป แหมท่ารูปมึงนี่ดีมากเลยโอ้โหดูท่ารูปมึงนี่สุดยอด ท่าเหมือนหอมีแอนเลยเนี่ย โอ้โหหัวสั่นเลยนี่โอ้โหเหี้ย ออกไป เดี๋ยวคนด่าแวะเทียบเลย ไอ้เหี้ย มา ใกล้อีกนะมา เดี๋ยวมึงต้องอ้วกออกให้หมดแหละมันนี่มันจะได้เบาไอ้เหี้ยอ่ะกระไรชูวาง ทางนี้กูก็ทั้งวันแล้วเนี่ย โอ้โหไอสัตว์น้ำอ้วก มือ คนมือหลับตานะห้ามลืมเด็ดขาดไม่ต้องกลัวอะไรนะ ไม่ต้องกลัว มันจะร้องทำไมหลับตาหลับไง ลบ เวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะออกมาออกไปหมดออกมาที่มันอยู่ข้างในออกมาออกมาเตรียมไว้เตรียมมันจะอ้วกแน่ออกมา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 พุ่งออกมาออกมา ออกมาออกมาเวสะหุสะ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 ออกมาออกมาเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะไป เวสะหุสะเวสะหุสะเอาปับเลยเวสะหุสะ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  เวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะไป เวสะหุสะออกไปออกไปออกไป ออกไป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  เวสะหุสะออกไป ออกไป ถอย ถอยหมดเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะออกให้หมด ออกไป ออกไปซะออกให้หมด เวสะภุสะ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 ออกไปหมด ไป ไปซะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป ไปเวสะภุสะเวสะภุสะไป ไป ไปหมดเวสะภุสะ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  โอ้ยเอาให้ออกให้หมดไอ้เหี้ย เหนื่อยอยู่แล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยจะตายเอาอะไร เอาอะไรอยากตายยัง ยังไม่อยากตายอดทนไว้นิดนึงนะ มึงต้องเข้มแข็งด้วยไอ้เหี้ยมึงอย่ากลัว มึงจะกลัวทำไมล่ะ ถูกป่ะ เออ ใจเย็น โอ้โหไอสัตว์สภาพ อีหมีควายมึงจะไปปอยเปตไหม เอออดทน มึงต้องรีบหาไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่ได้ไปปอยเปตนะไอสัตว์ รู้ไหม ไปปอยเปตแล้วมึงจะมีตังค์ไหม เอออยากมีตังค์ก็พนมมือ เวสะภุสะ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 เอาให้หมดเวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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 ไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะเอาให้หมดเวเอาเตรียมกระโดดเวสะภุสะเอาตามนะเวสะภุเอาให้หมดเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปหมดเฮ้ยเวสะภุสะเอาไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะเออออกไปหมด เวสะไปอย่ากลับมานะมึง เวสะภุสะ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  เหนื่อยจะตายเอาอะไร เหนื่อยนะหายใจลึกก่อน ให้พักหายใจลึก เออมึงจะสั่นนี่เฮี้ยงจะสั่นน้ำเฮี้ยงหนาวไง สันนิบาตแดกหรือไง โอ้ยตายแล้ว
ระบม
กูรู้อยู่ ตอนนี้เป็นมึงไหมโอเคนะ โอเคยัง โอเคนะ โอเค มันเป็นมันแล้วนะโอเค
มันตัวผีมันไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ตัวเต้านายมันมาทำกับหุ่นที่ปั้น
นะ อ๋อผีไม่อยู่แล้วเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอย่าซีเรียสนะ
มันพยายามส่งเข้ามาตั้งแต่ออกไปผมก็พยายามกันอยู่ตลอดเอา อาวุธให้มันก็ไป แต่พอตอนหลังมาน่ะตัวนายมันเองอ่ะ ออกมาเล่นกับหุ่นปั้นเอง ผมโทรไปที่บ้านไอ้คนทำ เขาบอกว่ามันไม่อยู่มันออกไปซื้อของ
จะร้องทำไมล่ะ ไอ้มันก็โดนอันที่ตีไปแล้วนี่หว่าเนี่ย
โดนทุกอัน
มันโดนทุกอันเลยมึง ไปรู้ไหมอย่ามาเกาะมาแกะโอ้โห เอาไฟมานี่ สี่เล่มเทียน จะได้ตัดไปสักทีไอ้เหี้ยจบปิดพัดลม นะเทียนมาสี่ กูเผาแล้วนะ โอเคไหม ไปปล่อยเป็ดไหมโอเคกูเผามึงก่อน ให้ตัด ถ้ามาสมัยกูยังซาดิสอยู่กับมึง ปิดไหนก็ได้ มามึง กูเห็นนี่ยังสั่นอยู่มึงวางกระดาษลง พนมมือไว้ทำหน้าสวยๆ
ไม่สวยแล้ว
ไม่สวยแล้วอีสัตว์ ผมมาพูด ตัดไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวในกายลองตัดหุ่นดูแล้วกันนะกูไม่กูที่นะ ไอ้คนที่ดูอยู่จะลอกเลียนแบบนะไอ้เหี้ย ไฟนะตัดออกไป หลังใช่ไหม เดี๋ยวมึง ฝากแล้วกัน โอ้ ไปซะ แอนมานี่ โอ้โหข้างหลังมาโดนที่อะไรเนี่ย
เขา
เกา
อันนี้น่าจะเกาครับ
โอ้โหเหี้ย
เพราะบางทีเขาก็จะไปนอนในห้องน้ำแบบ
โอ้ไอ้เหี้ย
นอนดิ้นแล้วทีเนี้ยหลังจะถลอกข้างหลัง
ไม่ใช่รอยพองกูนะไอ้เหี้ยหลังนี่มึงรอยเต็มเลยมึง
ใช่ครับ
โอเคนะ
ตอนมาอยู่ผมหลังไม่มีรอยเลยแรกๆนอนในห้องน้ำบ่อย
คันไง ใช้หลังถูอ่ะแล้วก็ถู
จะหาว่าไอ้เหี้ยกูทำไม่นี่อีก ใจเย็นไอ้สัตว์เดี๋ยวเราเผาให้ตัดให้ นอนไปขาไป มานี่มึงทีเนี้ยมึงไฟแล้วไอ้สัตว์ เข้มแข็งด้วยมึงไอ้เหี้ยมึงต้องหายนะมึงอย่าไปกลัวไอ้ห่า ข้างหนึ่งวันนี้ ต่อไปก็มือมึง ให้นอน สั่นนี่สัตว์ ข้างนี้มา มือไอ้เหี้ยมาเนี่ยมึงทบจุดละมึงไอ้สัตว์ จะได้ดีจะไปปล่อยเป็ดไหม เออไปไอ้สัตว์ยังมีรู้เรื่องสติ เกือบเป็นเป็ดแล้วมึงไอ้ห่า เข้มแข็งนี่
หนูต้องเลี้ยงครอบครัวหนู
อดทนรู้เปล่า เข้าใจไหมมึงต้องหายดิเหี้ยมึงอย่ากลัวกลัวทำไมอะ มาอยู่ขนาดนี้แล้วมึงต้องเข้มแข็งมึงต้องสู้ด้วยไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงไม่สู้คนอื่นเขาจะเป็นบ้าแล้วมึงรู้เนี่ยไอ้เหี้ยผัวจะเป็นบ้าแล้วใช่ไหม อีห่าดีถ้าเป็นกูหาเมียใหม่แล้วไอ้สัตว์ มึงไม่สู้เนี่ยมึงไอ้ห่า กูนี่เลิกซาดิสมาตั้งนานแล้วเนี่ยแล้วออกอย่างนี้ อะไรจะอ้วกหรือไงบอกได้นะ
มันเหนื่อย
สัตว์เป็นหอบหรือเปล่าโรคประจำตัวมัน ไม่เป็น
เบาหวาน
ความดัน
ความดัน
เบาหวานโอ้โหไอสัตว์ความดันด้วยไอ้เหี้ย
ยาใช้ยาหมดแล้วขาดอาจารย์
ครับไปเอายาไม่ได้เลยเพราะ
ฮะ
เพราะว่ามาเนี่ยมันมาพอ
ว่าออกจากบ้านไม่ได้เลย
ฮะ
เวลาไปหาโรงพยาบาลนะ
คือตอนเนี้ยมันโดนหนักสุดคือต่อเนื่องมาจนแม้กระทั่งยาหมด
จะไปเอายา จะไปเอายา
เอายาด้วยไอ้เหี้ยกิน
แล้วออกไปเอายาไม่ได้
มึงจะไว้ยาความดันอันตรายให้พาเขาไปนี่ด้วย
บ้านนั่ง
ไปเอาไม่ได้เลยครับเพราะว่าถ้าออกจากบ้านไปมันพาผมตายแน่ผมเอามอเตอร์ไซค์
ฮะ ไปกินยาเลยนะไอ้เหี้ยมันไม่เล่นไปนะไอ้ห่า
ขาดยาด้วยขาดยาสองอาทิตย์เลย
ไปถึงโรงพยาบาลก็อยู่ไม่สุขครับ
ยังไงก็ต้องกินยาเพราะมันเป็นโรคเบาหวานความดันด้วยนะ
ครับ
ฮะ
ไม่ให้เขาไม่ให้ครับ
เขาไม่ให้เขาให้ตัวไปคือจอดรถอาจารย์
มึงก็ต้องไปรู้ป่ะเฮ้ยมึงอยากตายไหม
มันไม่ฟื้นเลยพี่มัน
ไม่อยากนะ
ร่างไม่ดี
โอเค
ดีก่อนมาหาพี่ได้ 2 วันครับ
ไปไม่ได้หมอไปหาว่า พาคนบ้ามารักษาอะไรอย่างเงี้ย
ผมยอมรับจริงๆมันเพิ่งดีก่อนมาหาพี่2 วัน
ต้องดีไว้กลับไป ตัดให้
ครอบครัวหนูยังไม่สบายหนูต้องทำให้ครอบครัวหนูสบาย
เออไม่ตายนะอีอ่ะ ถ้าตายเดี๋ยวกูไปเผาเอง
เป็นเจ้าภาพด้วย
เป็นเจ้าภาพด้วยได้อีอ่ะเอากี่คืน
เอา3 คืน
โอ้ให้กูเป็นเจ้าภาพมึง3 คืนเลยเหรอได้ไอสัตว์ อีอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ตายตาหลับมีเจ้าภาพแล้ว
โอ้โห อีเหี้ยเฮ้ยกูภาระกูอีกไอสัตว์ กูจะตายหายคนตีนอีกไอ้เหี้ย เวรไหม ไอ้มึงไอ้เหี้ยไปนั่งใต้ฐานปู่นู่นไป นั่งพิงก่อนนะคืออันนี้เขาหนักจริงๆก็เลยเขามานะไม่ได้เอาตังค์เขาสักบาทเลยที่บอกอะไม่มีตังค์บอกไม่ต้องมาให้กู ให้คาถาวุธเขาไปอีกเขาเช่าไปแล้วก็ไม่มีตังค์ผมก็เลยคืนให้เขาไปแล้วก็เอาเงินให้เขาไป นะเข้าใจผมไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยแล้วผมให้กลับไปด้วยรู้ป่ะ ถูกไหมมึงไม่ต้องมาถวายกูหรอกไอ้เหี้ยเอาให้มึงฟื้นก่อนอีก5 ปี6 ปี7 ปี10 ปีกูไม่รู้หรอกไอ้เงินแค่นิดหน่อยกูไม่เคยคิดรู้ป่ะ เออกูคิดว่ากูกินเหล้ามากกว่านั้นไปนั่งอยู่ใต้ฐานปู่ก่อนไปนั่งสงบสติปุเวศอะไปนั่งสงบสติอารมณ์นะเข้าใจไหม เออมันจะได้ดีขึ้นไอ้เหี้ยอันนี้เอาไปปักไว้บอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ป่ะหายกู วันนี้วันอะไรของกูวะเนี่ยนะก็ใครที่จะมาก็ทุกวันเสาร์นะครับพอดีด่วนนะโอเค
เราต้องติดเราติด